แบบมาจากบ้านเลย
แม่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 ทำ
อ๋อ
ฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะป้าคุณแม่อันนี้คืออย่างนี้จอบปูตี
ครับ ชอบ
แล้วปู
แต่ว่าเทแบบนี้นะ
เดี๋ยววันหลังบอสบิ๊กจะทำให้คุณแม่กินเหมือนกัน
โอเค
แม่พี่บิ๊ก <laughs> จอจอกุ้งแล้วกัน สลับกัน
อันนี้จอปูเนาะ
ชาบูค่ะ
ของผมจอกุ้งก็แล้วกัน พี่โนตจะมาเมียนจะไปหานอนจะมาหา อยู่นี่ให้เขาได้เว้ากันแบบมีความสุขมีอย่างเจ้าสิมาอันนั้นอันนี้เฮ็ดอย่าง อืมเพื่อนอ้างเอาเพื่อนได้กินขนมอันไปพระจันทร์ก่อนมู
อืม
แล้วเบิ่งหนา
แล้วทำไมต้องซื้อขนมมาให้ป้าจันไหม เดี๋ยวเด้อ
นาแล้วคือปะบุญจิน
คือป้าในความเทศกาลตรุษจีน
นาบุญจินเห็นบ่นาปะบุญจินนาเลแลนด์น่ะเห็นบ่ ถ้าแม่นเอาดวงจันทร์ที่จะพาแล้วเนี่ยคือปะบุญจินเลย อีหลี
ไม่ไหววะ
ไม่
ไม่คือแล้วหัวเราะไม่คือ
อันนี้บอสบิ๊กพูดคนเดียวนะไม่เกี่ยวพี่แก้วนะอย่าไปอันนี้นะพี่โน้ตเมื่อสิไปไล่สุดาคนเดียวเดี๋ยวเขาบอกผู้เดียวเด้
ไม่พี่โน้ต
ปกป้องปกป้องกันดีให้
อ่าบิ๊กพูดเล่นเฉยๆแซวหยอก
แซวหยอก
เอา
แต่ดูเลยหัวเราะ
แซวหยอก
เบนขึ้นตรงเนาะ เธอกินแล้วจะ
ซิมแน่
บอกว่าหนา
ลากหูถ้ามันกำลังอมจันทร์ตอนนี้เธอต้องตามกินแก้เคล็ด
คือแซ่บมากมามาทานด้วยกัน
ถ้าหนาผมก็เป็นดวงจันทร์ล่ะ
โอเคอุ้ยได้มา
อะไรค่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
จอยจอยแซ่บ
ต้อง
กินไหมครับ
ทานทานไม่เป็นไร
เพื่อน
ชิม
แต่ว่า
บอกกินเขาแรกแรก
แล้วค่ะ
ก่อน
จะได้
เรือพี่น้องครับเบอร์ก็ยังเรากิน
เลย
ไม่ไอ้นี่
แล้วยังเรือ ไปแอดลิสกับบอกกินเขาแรง
แต่เหมือนเราไม่ค่อยมีอ๋อโอเคโอเค
กินอยู่
มีช้อนป่ะนี่ฉันไม่มีช้อนนะนี่
จังหวะ
เบนขอช้อนหน่อยดู
จังหวะบอลนะมันไม่ส่วนเอาเพิ่มเพิ่ม
ขอขออะไรเนี่ย
ขอช้อนแน่
นี่อันนี้อันนี้ยัง
เอาส่วนให้เพิ่นเพิ่มเนี่ย
สิกินนะครับว่าจะมือไปเกาหลีแล้วมันสิบ่ได้กินนี่
ไม่ใช้ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้แต่อันนี้เป็นช้อนกลางก็ได้
ไปเกาหลีนี่จะจะได้เขาฮอตปานใดพี่น้อง เดี๋ยวโทรหาเพิ่นเป็นล่ามให้เพราะคุณแก้วไปเกาหลีบ่อย
เดี๋ยวก็มีเรื่องเล่านี่แล้วก็มีประสบการณ์
ประสบการณ์คนหัวลุก
รอฟังนะคะ
ตอมอ
รอฟังจากพี่ไอ้นะ
เขาต้องซื้อของฝากคุณเกี่ยวด้วยอย่าลืมบอกกันเด้อ้
ได
ไม่เป็นไร
บอกเลยว่าของฝากชิ้นนี้พิเศษแน่นอน
อะไรคืออะไร
แน่นอน
เอาสิบอกยังไงจะบอกกันยังมาว่าให้บอก
เดี๋ยวเราบอกไปเขาก็คาดหวังเรานะนี่
บอกว่า
เออเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะ
จริงๆแล้วเราอย่าเพิ่ง
ว่า
กลับมา
บอกสิ
เมื่อไหร่จะกลับมา
มาหอดก็เลยลืม
เออไม่ถ้าเกิดว่าบอกเขาไว้ปุ๊บเขาคาดหวังหาได้ป่ะนี่
ก็เป็นอย่างสนามบินมันพุ่งกับอะไรเจ้าของ
ครับ
ไม่ได
แบบเช็คก่อน้เป็น
มาค่ะพี่น้องมากินมากินเข่าแรงน้ำกันเด้อ
อุ้ยนึกไม่ออกเลยอะถ้าจะไปซื้อจะซื้ออะไรให้พี่แก้วอะถ้าสมมติว่าจะไปซื้ออะ ก็ไม่ถามเนาะว่า
ต้องต้องต้องสาต้องลือ
ก็มีแหละ
อืม
ต้องสาต้องลือเหรอ
เอ
เมียนครับ
อ
โอเค
ต้องไปสืบมาก่อนว่าพี่แก้วชอบอะไร
อืม
ดีเด้ถามพวกนี้
ฮะ
ถามตอนนี้ไม่ได้หรอกต้องถาม
ถาม หลังไม่หลังไม่
หลังไมค์
อ๋อได้ได้ได
อืม้
กิมจิอะไรงี้ไหมกระป๋อง
เดี๋ยวนะ
กิมจิกระป๋อง
จริงไหมนี่
ผักดองบอกผักกาดดอง
ผักดอกกาดดอง
ดีแต่ว่าไม่
ผักกาดดอง
ปูไข่ดอง
เออปูไข่ดอง
จะมาเป็นตลับ
เออ
ปัดอร่อยมากเลย
อ่ะ
รอบนากันฟาซีเลียงเขาแล้วขึ้นนี่เขาขึ้นยากเลยพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
กับเพื่อนที่มาดีของแม่นี่หมูเป็นตัว
ทำไมอ่ะ หมูเป็นโต
นี่ไงก็ล็อกไว้แล้วนี่วันนี้นี่นี่นี่กลับมาจากเกาหลีนี่
วิไอ้ขยับ
พี่แก้วบอกว่าพี่แก้วว่างอยู่ล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วใช่ล็อกไว้แล้วโกกิล็อกไว้แล้วค่ะ
ทาน
ล็อกไว้แล้วค่ะจะไป
อืม
ทานไม่ตัวเองอ่ะทาน
กิน
อะไรนะโอนะ
เราไปกินจุ๊บจุ๊บ
กินปลาดิบ
เราไปกินปลาดิบกัน
มากเสียดี
ใช
อืม่
นี่ดิปลาดิ
ตอนนั้นพี่บิ๊กไม่เคยไปกินเลยนะ
ฉันไม่เคยไปกินปลาดิบที่ไปทำหัวหัวน่ะมีแต่โกกิไปกินคน
ชวนหลายรอบมาก
เราจะพาอย่างนี้แล้วก็อ่ำ
เดียว รู้สุดนะคือโอโออันโอชินี่ โอชินี่บุฟเฟ่กินไม่อั้นหรอแม่
ในบุฟเฟ่
ขอเป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่าค่ะ คุ้มมากกว่า
ไม่ได้หรอกเราจองวันไว้แล้วเนี่ย
ใช่ แซ่บแซ่บไหมคะ
อันคุณเกี่ยวเอาบ่เนี่ย
เอาเลยค่ะ
อันนี้คือปลาหมึกจาก
จากเกาะ
จากเซ็นทรัล
เจจู ประเทศเกาหลี
ขนาดปลาหมึกมาจากเซ็นทรัลพี่น้อง ป๊าบคอยกินหมูยองกันเด้อ พี่โน้ต
พี่โน้ตคือกันหนูไหม
บอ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 
พี่โน้ตแซ่บมากเลย
เพื่อนหาเรา
นัวมากยำก็นัวอันนี้ก็กรอบกรุบอืม
ใช่ ขนมไม่ประจันฉันก็ได้กินแล้วนะบอกไว้ก่อน
ภาพอืม
คอยหูแล้ววันนี้ไปยังเพื่อนก็หายเจ้าก่อน คอยหูแล้ว
เพราะว่า
ขำ
ยังอ่ะ
คืออะไรอ่ะฉันไม่เคยเลย
ฉันมีการมีงานทำของฉัน
โอเค โอเค
เมื่อเที่ยงแล้วห้องก็มีเหมือนกัน
โอ้ย
อ๋อเหรอวิแรงมาก
เนี่ยเหรอ
มือซื้อบ่อยมา
แรงมาก
มือนี่บ่อยมาเลย เดี๋ยวมาขัดขวางจราจรอีก ให้ไฟแดงเขาดึงไหลแน่ไฟเขียวไฟแดง
อันนี้คืออันนี้คือภายในของแกเหรอคะ
อันไหนคะ
หมูหัน
หมูหันหมูหันดีจริงนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อยากให้ชิมจริงๆหมูหันดีจริง
หรอไม่เคยกินเลยอ่ะ ครั้งแรกในชีวิต
อืม
เปลวจันทร์
เอา
ไม่ค่อยกินหมูหันเลย
หาเอาคิดดูว่าหาร้านอ่ะก็เห็นร้านนี้อุ้ยคนติดตามแบบห้า
จริงแซ่บ
คนสั่งเยอะ
หมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ใช่ไหม
เลยอ่ะคนสั่งเยอะก็อ่ะ
แต่เราไม่ต้องบอกชื่อก็ได้มั้ง
ร้านไม่ใช่ไม่
ใช่ไม่ต้องบอกชื่อ
ไม่
อืม
ไม่ถึงให้บอกก็จำไม่ได้
จำแค่หน้าร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่แต่แต่ได้เลย เอ้าคือหัวผักแทะ
อ๋อ
หัวเอซี่
หัวเอฟซี
เออบางคนคิดว่าในอยู่ในต่อต่อไงบางคนเป็นเป็นน้ำหางในต่อต่ออยู่เนี่ย
อ๋อใช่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 ค่ะ
เพราะว่าก่อนเราอยู่ต่อต่อไง
ใช่ค่ะ
อืมพูดอะไรเป็นอย่างที่ไอ้แห้งแต่
ทีมงานเขานี่แหละ
ไม่ใช่
อืม
ที่มันเอ็นคนบอกเป็นหนังสือ
ติดติดหนูหรือเปล่าพี่แซม อือหือ
อืม ไม่ผิดหวังครับพี่น้องมา
พี่เปียไม่ทันค่ะ
ตัว ทำบุญเส้น
เลยค่ะ
แล้วบอกกินน้อยอย่างแล้ววันพี่น้อง
อุ๊ยกินเยอะแล้วค่ะ
ปกติบอบบี้ก็ไม่กินข้าวนะถ้าเกิดให้คนละแก้วไม่กินเหมือนกัน
งดข้าวเย็นไง
แต่ใช้ถามเลยแม่
แจ้งว่าแบบว่าลดน้ำหนัก
น้ำหนักลงสี่โลแมว
พี่แก้วว่าต้องลดอีกไหมคะหรือว่าพอแล้ว
พอแล้วค่ะ
อ่ะพี่แก้วบอกเลย
ใช่พอแล้วพอดีแล้วจริง
ใช่ก็บอกพอแล้ว
เพื่อนประมาณคนจ่อยดี
อ๋อ
เออเขาต้องเพิ่มหนักกว่านี้
ๆจ่อยจ่อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนมาคนเพื่อนมาคนแบบมีเนี่ยมีหนัง
อันนี้พอดีแล้วไม่อันนี้พอดีแล้วค่ะ
เนี่ย ยังอีบัน
ไม่
พอดีแล้วบอกพอ
ก็พอดีแล้วไ
พอ
ดีแล้ว
ง
ดีแล้ว
มันพอดีมันอีกลังกินได้ป่ะเนี่ย
กูเลยกินไปเกาหลีกูเลยกิน
อืม
พี่ลูกแก้วบอกว่าพอดีแล้วก็กินกินกินกลับบ้านก็เลยใส่ออนรอ
กินกินกิน กลับมาทำไมเซม
โอ้ย
เซลเซล
แอบแอบบอก
ใช่
ตอนนี้คนไปรอในต๊อกต๊อก
เมนูสุดพิเศษเมนูสุดพิเศษ
อ๋อเข้าเข้าไปดูหน่อย
กินแมโกกี
เมนูไหน
อันนี้แซ่บไหมคะยำแซ่บไหม
ไปซ่อนไหม เอาบอกว่า
อันนี้อันนี้นัว อันนี้อร่อยอันนี้เป็นส้มๆนิดนึงไหม
ต้องคลุกให้เข้ากันไหม
เป็นส้มๆมันเอาแบบอุ้ยมันคือมัน
คลุกดีๆไหม
เส้นอืด
ส้มๆแต่มันสมเนี่ย
ฮะ
มันสม
น้ำบังน้ำ ผลบังน้ำหรือเปล่า เข้าไปดูหน่อย โอเค
บอสบินไปอยู่พรุ่งนี้บินไปเกาหลีพรุ่งนี้ประมาณห้าทุ่ม ฝากด้วยนะ
ฝากอะไร
ฝากอะไรจ้า
ไม่ฝากติดตามด้วย
อ่า
จะไปเกาหลีว่ากลับมาจะเป็นคนเดิมไหม
มาลุ้นกันค่ะ
ใช่แต่ว่ามีมีเซอร์ไพรส์แน่นอนกลับมารอบนี้
หรือว่า
อ๋อ
อืม
ต้องรอติดตาม
มึง
เสื้อผ้าอีก
แล้วแหละ
ไปดูหน่อยมึงไปดูหน่อย
แล้ว
จะไปอีกแล้ว
มึง
เสื้อผ้าอีหลี
ฝากลุ้นและฝาก
ไปดูหน่อย
คือไปมัน
ติดตาม
มึงไปดู
กับว่าหู
สมแห้ง
หน่อย
สรุปสรุปว่าเซอร์ไพรส์นี่คือติดตมแล้ว
กลับ ก็เลยกลับมาสิบสี่สิบห้าสิบ
ลูกเขาเนี่ย
เหรอ
สี่
คุณมาจากอุดรเนี่ย
ใช่ บินไปกลับทันทีพอดีพอดีเที่ยงมีมีไปกลับพอดีเลยขึ้นกลับมาน้องเขาเลย
อืม
แต่ก่อนอื่นไปแก้บนกับกัวกี่ก่อน
ค่ะ
อันนี้คือพวก
โกกิจิ้มโกกิจิ้ม
แคบน อ๋ออันไหนอันไหนดีคะ
โมเมน
เดียนสอง
ใช่
กูเกิน
อืม
ลอง
บาร์บี้ไปกับบอสนวดเหรอครับหรือไม่ครับ
ตั้งเป็นข้างบน
ไปคนเดียวกับกัวกีกับพี่อุ้ย
ไม่ใช่กับปี ไม่ใช่กับปี
ช่วงตั้งเป็น
ส่วนแกแล้วแกไม่ไปแกแอป
แกแอป
แอปอยู่
ปีด้วย
เจ้าเดือกับโคม่าเนี่ย
ไม่ใช่กับ
อีเดีย
โผล่มานี่เหรอคะ
ไม่ใช่
แกอยากมาหาคุณแก้วมากเลย
ใช
แต่ผมไม่ให้มา
่
ก็สิมากัดซี่ข่อย อืม บอสแก้วไปด้วยเลย
เอา
อ๋อแล้วแล้วทำไมต้องมองหน้าฉันอ่ะ
ว่ามัน ตัวด่วนไง
อ๋อ
ตัวด่วนอ่า
ตัวด่วน
เฮ้ยนี่ไงใกล้แล้วนะ
วันนี้แต่งหน้าสวยมาก
ใครแต่งหน้าสวยคะแก้วเหรอ
หนาแล้วช้ำพี่น้องซีโออันคุชชั่นโซเอเนาะ ตบที่อะไรก็ฉ่ำเหมือนเดิม
แต่วันนี้มาในธีมตาฟ้าธีมโซเอ
เพราะว่า อ๋อมากับโซเอ
อื ม มากับโซเอก็เลยธีมตาฟ้ามาเลย
ฝากบอสลูกแก้วด้วยฝากบอสลูกแก้วเหรอครับท่าน ฝากเบิ้งเขาเนี่ยเดี๋ยวเพลงนอนทำลายร่างกายเพิ่ม เพลงเรื่องปวงอยู่
ผมเป็นบอสนูด
หืม เบียดมึงเขาขางแต่แล้วขามึงอยู่น้ำผุนมึงกับขางคนนี้มึงยังคนนี้กับขางพุ่น
เออ
โอ้ยผม กระเบื้องล่ะผู้ใดเป็นจะเหมาะสมผู้ใดบ่เหมาะสมเนาะ
อืม
ผู้ใดละเหมาะสมสรุป
อันนั้นก็คือปูกับหลานตัวดอก
<laughs> อันนี้เด้
โอเคได้
เออ
เออ บักเบนมึงเตรียม
อยู่เป็นนะเราอ่ะ
มึงเตรียมตัวเลยมึง
อืม
อืมนั่นคือ
ปูอี
ชอบป
เนื้อแป้ง
ู
อร่อยไหม
เนื้อปูอีหลีพี่น้องเนี่ย
ปูเยอะมาก
เลิ
เอ้าไม่เคยกินแล้วนี่ครั้งแรกมั้งเนี่ย
ศ
เลิศ
ปกติมีแต่แป้งนะ
ปกติเจ็บแป้งเนาะ
ใช่ค่ะโอเค
อีหลี
จริง
จริงๆอืม
เอาไหมเอาได้
เนื้อปูครับ
โอ้จริงปูจริง
เนื้อปู เนื้อปูเนาะ
ปูแบบปูปูเยอะเลยปูแซ่บ
เนื้อปูแข็งๆค่ะ
แข็งแขนเลย
ถ้าเกิดร้อนๆนี่แซ่บมากจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เนื้อกระดองมันอยู่เนื้อกระดองมันยังดีพอ
ลองลอง จิ้มอันนี้ก็ได้ค่ะ
ข่อยคือมุ่งมั่นเหมือนกันเนาะ
นะ
ข่อยคือมุ่งมั่นเหมือนกันเนาะ
หิวเขาบอก
เดี๋ยวเขา
เบิ้ลมือกับบอกกิน
อดเดี๋ยว
บอกว่าให้กินเอ็มเคอยู่อันน้ำยวนยูโรตัดกับบอกกินไป
กระบอกกิน
อืมนี่ไง
ห้องอุดว่าแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมก็ไม่กิน
ขนาดเพิ่นเตรียมนักกินมากมันมันอีกอย่างก็ต้องนั่นเนาะ
ล้างท้องบอก
ล้างท้องรอ งางท้องรอบพี่น้องเอ้ยจะเป็นลม งาง
เกือบไม่ได้ตรวจสุขภาพ
ตัวไม่เรากับเกือบบริษัทบัตร เมื่อคืนหมอให้งดอาหารน้ำหลังเที่ยงคืน
ทำไมคะ
ก็ตรวจสุขภาพ
ตรวจ
อ๋อ
ไงครับ
สุขภาพ
มาที่นี่ คุณแก่ว่าสิมีเขาแรกอีกวันนี้อ้าวเจ๊เปล่ากินสันดอกเอาไปกินอยู่ออฟฟิศ หน้าเคี้ยวเขาเคี้ยวเขาถ้าไปย้อนดูในคลิปที่ผมไปดูคาเฟ่อะ
ค่ะ
หน้าผมเขียวเข้าเขียวเข้า แต่ว่าเขากับไม่ได้บ่เขียวไปนอนเพราะว่า ตอนนี้เขากำลัง
โซเอไง
อืม คนอย่างของมาเยอะอยู่โบน
ใช่ค่ะ
เขารอมาทั้งเดือนแล้วค่ะมีแต่
เพราะว่า เก้าจุดเก้ามันเหลือไม่หรอของ
เก้าจุดเก้าของเหลือไหมเปล เหลือน้อยเดียว
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
อืม
เหลือนิดเดียว
วันนี้พอยังมีอยู่ไหมคะ วันนี้ยังได้อยู่ไหม
พอมีอยู่ค่ะได้อยู่
โอ้ยโลแสดงว่ามีคนรออยู่นะนี่
ได้อยู่แปลว่า
เอาไม่เนี่ย
ต้องได้จริงๆนะไม่งั้นคนดูงอนแล้วนะ
ขอคุยเนี่ย อืม
อืม
ไม่แบบ เอฟ ซี เหมือนอยากได้โซเอ อยากได้ cushion